ตามที่พรบการทุนการออมแห่งชาตินะครับได้ มีผลบังคับใช้นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนถัดมาที่เราจะ ลงนาม MOU กับ 17 พันธมิตรของพวกเรานะครับที่จะช่วยในการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีอาชีพอิสระนะครับได้มีการออม ได้มีสุขยามเกษียณได้นะครับอันนั้นเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับส่วนเรื่องสลากอันนี้ก็เป็น อย่างที่ท่านเลขาได้บอกว่า 4-5 แสนล้านนะครับที่ประชาชนสนใจเนี่ยก็หายไปนะครับเราก็อยากได้สักส่วนหนึ่งให้มีการลุ้นได้มีการลุ้นโชคนะครับทุกวันศุกร์นะครับอันนั้นก็เป็น สิ่งที่กช.คิดไว้ครับแต่จุดประสงค์หลักๆคืออยากให้ประชาชนมีเงินออมยามเกษียณนะครับอันนั้นเป็นจุดประสงค์หลักแต่อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ถึง ให้มีเงินออมตอนเกษียณนะครับ แล้วก็ขั้นตอนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ออกกฎกระทรวงนะครับกฎกระทรวงที่จะในรูปแบบของการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของงบประมาณที่เอาจะมาจ่ายเป็นรางวัลนะครับก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนที่จะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับซึ่งเราก็คาดว่านะครับจะในไตรมาส 1ของปีหน้านะครับซึ่งก็พี่ๆก็อาจจะทราบว่าจริงๆมันก็คือไตรมาส 1ก็คือ3เดือนมันอาจจะยาวไปนะครับแต่ด้วยความที่ ทุกขั้นตอนเราไม่สามารถที่กำหนดระยะเวลาได้ชัดเจนนะครับแต่ก็อยู่ในช่วงประมาณนี้แหละนะครับว่าประมาณไตรมาส 1น่าจะได้ลุ้นศุกร์แรกนะครับของการออกรางวัลครับ
หมด 780 ล้าน 15 ล้านต่องวดต่อสัปดาห์ค่ะกช.ไม่มีสำนักงานสาขานะคะเราต้องพึ่งพาหน่วยงานต่างๆซึ่งทั้งหมดที่มาเนี่ยเขายินดีที่มาช่วยเรานะคะเพื่อจะนำพาสิ่งดีๆให้กับคนไทยทุกคนเข้าถึงฉลาก ก็คิดว่า cover ทุกคนในประเทศไทยเพราะแต่ละคนที่มาก็มีฐานสมาชิกของเขาประมาณ31ล้านคนอยู่แล้วนะคะมาช่วยกระจายให้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็อยากเรียนจริงแล้วเราเฟสแรกนะคะก็ออก5ล้านฉบับต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะจริงๆมีคนเข้าถึงประมาณ50ล้านคนซึ่งอาจจะไม่พอแต่ขอทดลองระบบไปก่อนเพราะอันนี้สามารถขยายได้โดยผ่านมติครม.ค่ะก็ต้องดูในตรงนี้ไปก่อนค่ะ
แรกขอให้ได้รับการตอบรับอย่างดี
ตอบรับที่ดีก่อนค่ะ
นะครับที่เหลือก็คงเหลือขยับขยายได้นะครับ แต่อย่างที่พี่สื่อมวลชนทราบว่าเงินที่ถูกรางวัลมาจากเงินงบประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องคำนึงถึงการที่จะเอานำเงินมาใช้จ่ายตรงนี้หรืออาจจะไปใช้จ่ายตรงอื่นนะครับอันนั้นก็อาจจะต้องมีการศึกษาด้วยเหมือนกันนะครับว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยคือ5ล้านต่อสัปดาห์คิดว่าน่าจะเหมาะสมครับ ก็คืออย่างที่17พันธมิตรของเรานะฮะเรามีทั้งออนไลน์แล้วเราก็ได้ คือจริงๆเราอยากจะมุ่งไปทางออนไลน์แต่เราก็ยังคำนึงถึงคนที่ไม่สะดวกนะครับก็ยังจะมีถ้ายกตัวอย่างอาจจะเช่นไปรษณีย์ใช่ไหมครับทางไปรษณีย์
ไปรษณีย์ไทย บิ๊กซีโลตัส
ทางบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะยังจะช่วยให้ในกลุ่มที่อยากจะเข้าถึงแล้วเข้าไม่ถึงได้เหมือนด้วยเหมือนกันครับ
กระบวนการก็ต้องมาดูนะคะว่าไม่เพียงพอแบบไหนนะคะงบประมาณคุ้มค่าไหมนะคะแล้วก็ต้องเสนอบอร์ดเสนอ รัฐมนตรีแล้วก็เข้าครม.อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ไม่ยากค่ะขอให้ออกมาก่อน